สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่อง MR179 นะครับ โอเคครับนะวันนี้นะครับ เดี๋ยวแอดจะมาสอนเล่น FS นะครับ ต้องอธิบายที่มาที่ไปสักนิดหนึ่งนะครับผม ซึ่งตอนแรกเนี่ยแอดคิดว่าแอดสอน FS ตัวนี้เนี่ยไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยคิดว่าเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องสอน FS แล้วนะครับผมแต่ว่าก็ยังมีคำถามอยู่ว่า SF เนี่ยมันเล่นยังไงครับพี่มันคือเล่นยังไงหมายถึงเนี่ยมันเริ่มเล่นยังไงมากกว่านะครับ ไม่ใช่ว่า skill มันเป็นยังไงอะไรประมาณนั้นเนาะมันเริ่มเล่นยังไงมากกว่าถึงจะมาเป็นแบบนี้ได้นะครับ ก็เลยลองไปหาคลิปในช่องตัวเองดูนะก็เลยรู้สึกว่าคลิปมันกระจายจริงๆนะครับ คือมันกระจายไปแบบเป็นตรงนั้นนิดนึงตรงนี้นิดนึงตรงนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางคลิปก็เก่าแล้วอาจจะไม่ได้ดูกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำสอนได้เลยตั้งแต่1ครับผมจนไปถึงในจุดที่แอดจะยกตัวอย่างตัวนี้ได้นะครับ เดี๋ยวจะแยกไว้เป็น playlist ส่วนตัวแล้วของ FS ไว้เลยด้วยนะครับผมซึ่งแอดจะเริ่มเล่นใหม่เหมือนกันครับผมนะเราจะเริ่มเล่นใหม่ไปพร้อมกันนะครับ ซึ่งสร้างแล้วนะ ตอนนี้เลเวล13นะครับผม ขอบอกตรงๆนะครับ FS นะ skill นี้นะครับที่มันได้มาพร้อมกับช่วงที่เราเกิดเนี่ย ช่วงที่เราสร้างตัวเนี่ย ลบไปเลยนะครับ ลบไปเลยเพราะเราไม่ได้ใช้นะครับผม คือจริงๆเนี่ยเราในช่วงแรกเนี่ยที่เราจะไม่ได้มี skill ลองอย่างขั้นคอมเนี่ย แล้วก็ skill ขั้นสูงสุดอย่างขั้นทานเนี่ยแอดใช้แค่ Impact Stack แล้วก็ Force Stack 2 skill นี้ทำ quest ได้ยาวมากแล้วนะครับ คือที่เหลือมันไม่จำเป็นอะแต่ถ้าว่าคุณอยากจะได้อีก skill หนึ่งแนะนำเป็น Power Slash นะครับซึ่งจริงๆเนี่ย คุณไม่ต้องซื้อก็ได้นะ เพราะว่ามันมีแจกนะครับ เดี๋ยวพอทำ quest ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีแจกนะครับเนี่ย Power Slash นะครับ อันเนี้ยอีกหนึ่งอันนะครับผม แล้วก็อัพให้เต็มนะ แล้วก็ใส่ไว้แค่นี้ ใช้แค่3 skill นี้นะครับ ส่วนอัปเกรด skill นะครับ อัปเกรด skill เนี่ย Crushing Blade ครับ Crushing Blade ต้องมีเลย และต้องเรียนให้เต็มนะครับ มันอัพได้เมื่อไหร่กดอัพให้เต็มก่อน อันแรกเลยนะ แนะนำนะครับ เนี่ย อัพให้เต็ม อัพได้เท่าไหร่ อัพให้เต็ม เพราะว่า Crushing Blade เนี่ยมันเพิ่ม Critical Rate นะครับ แล้วก็เพิ่ม Critical Damage ซึ่งตัวชิลเนี่ยค่อนข้างที่จะพึ่ง cri บ่อยนะครับผม เพราะนั้นเนี่ย damage ของมันเนี่ยอยู่ที่การติด cri ซะเยอะนะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้า Crushing Blade เราไม่ได้เรียนเนี่ย damage เสียไปเยอะมากนะครับช่วงต้นเกมอ่ะมี skill ประมาณแค่นี้คือคุณเล่นได้จนถึง130อ่ะเล่นได้จนถึงประมาณ130แล้วนะครับ ยกเว้นว่าเราจะแบบต้องการ skill หมู่จริงแต่ว่าช่วงประมาณเลเวล105เนี่ยเดี๋ยวยังไงเราก็ skill ทานอยู่แล้วนะเราจะมี skill ใหญ่ใช้นะครับ ส่วน skill อื่นเนี่ย skill อื่นเนี่ยในหน้าโจมตีเนี่ยอย่าง พวกอะไรนะ เนี่ยอันเนี้ยแอดเห็นคนชอบเรียนกันนะครับ ไม่ต้องเรียนมานะไล่นานมากครับ 2.7 วิอย่างเงี้ย Earth Diver อย่างเงี้ยนะครับ ไม่ต้องเรียนมานะไอเนี่ย Storm Catcher นะครับแอดเห็นตอนแอดเห็นของเพื่อนในเรียน Storm Catcher ในกลุ่มขมับนะ 6.3 วินั้นไล่ไปได้ยังไงนะครับผม เนี่ยประมาณเนี้ย Shield Ray ไม่ต้องไปเรียนมัน นะครับผมไอพวกนี้ข้ามไปให้หมดเลยเราจะมาเริ่มเอา skill อีก skill หนึ่งเนี่ย จะเริ่มเป็นShield Break เนี่ย ก็น่าใช้นะแต่ว่า แอดจะเริ่มใช้จริงคือ Shield Splinter ครับผมเนี่ยตั้งแต่คือขั้นคอมกับขั้นทานน่ะถึงเราจะมาเอา skill โจมตีใหม่อีกทีหนึ่งซึ่ง skill ก่อนหน้านั้นน่ะสิ่งที่เราจะเอาอีกอันหนึ่งก็คือ Shield Charge ครับผม Force Kick นะแค่นี้ แค่นี้จริง Rising Shot เนี่ย มีก็ได้ ไม่มีก็ไม่มีไม่มีก็มีปัญหาครับผมนะ มีก็ได้หรือไม่มีก็มีปัญหานะครับผมแต่ว่าตัวใหญ่แอดมีนะอันนี้คือ ถ้าถามว่าได้ใช้ตอนไหนเนี่ยพูด ตรงๆว่าเอาไว้ตีหุ่นฟางอะนะครับเอาไว้กด combo ตีหุ่นฟางแค่นั้นเอง นะนอกนั้นก็ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับผมเนี่ยประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย skill โจมตีของชิวนะ ที่แอดเล่นนะครับเราจะมีแค่ Impact Stack Force Stack Phase Draft นะครับอันนี้ลืมซื้อนะ Phase Draft แล้วก็ Power Slash นะครับที่เรียนไปเมื่อกี้เนาะแล้วก็ Rising Shot นะครับมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะเพราะว่ายังไงเราก็มี skill นี้นะครับ แล้วก็ Shield Charge ครับผม Force Kick นะแล้วก็ ทีนี้ยาวเลยนะครับทีนี้ก็จะไปเอาเป็น Shield Splinter ครับผมแล้วก็ skill ทานทั้ง3 skill ส่วน อันนี้ครับไว้ใช้ใน war นะส่วนวิธีการใช้คือมันไว้ชิ่งไปหาตัวอื่นอ่ะเดี๋ยวค่อยสอนอีกทีนึงนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้เซิร์ฟหน่วงนิดหน่อยนะ ประมาณนี้นะครับเราก็เรียง skill ประมาณนี้ ทีนี้นะครับเราก็จะเดิน quest ไปเรื่อยๆนะครับส่วน item เนี่ยพี่แล้ว item ช่วงแรกเราใส่อะไรใช่ไหม item ช่วงแรกเนี่ย พูดตรงๆนะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไป ใส่ใจอะไรมากนะครับแบบไม่จำเป็นต้องแบบเอ้ยใส่ของ amp ไหมใส่ หัว rate ไหมใส่ดาบ crit damage ไหมไม่ต้องสนใจครับผม ไม่ต้องสนใจจนกว่าเราจะเลเวล 102อ่ะจนกว่าเราจะเลเวล102ถึงเราจะมานั่งสนใจของพวกนั้นนะครับ ให้เรามาซื้อของเนี่ยที่ชิมอนเลยนะครับเนี่ยชิมอนที่เมืองบัดดี้ไอเนี่ยไอตัวขายเกราะเนี่ย ใส่ของอันไหนได้ครับซื้อมาเนี่ยซื้อมาใส่หมด ไม่ต้องไปใส่ใจ stat นะแค่มันเพิ่มอ่ะเนี่ยแค่มันเพิ่ม defense เพิ่มนะครับก็ใส่ได้เลยนะครับเนี่ยเพิ่มเซิร์ฟหน่วงนิดหน่อยนะอาจจะใส่ของช้านิดนึงนะครับเนี่ย แค่นี้คือจบนะครับผมอาวุธก็เหมือนกันนะเอาอาวุธมาฝั่งนี้นะครับ เนี่ย weapon dealer เนี่ย ก็ซื้อมานะครับซื้อ blade อันนึง นะซื้อ blade หนึ่งอัน แล้วก็ โอบใช่ไหม พวกโอบพวกคิตตันมาซื้อที่คอชิมิตครับผมเนี่ยเปิด Magic Shop นะครับเลื่อนขึ้นไปหน่อยเนี่ยก็จะเจอนะ แต่ว่าอันนี้ของแอดที่ใส่เนี่ยมัน พลังโจมตีมันสูงกว่านะอันนี้ไม่เปลี่ยนแล้วกันนะครับ เนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ แค่นี้คุณแค่ ใส่ของที่ drop มาของที่ drop มาถ้า stat มันดีกว่าของที่เราใส่อยู่คือใส่ไปเลยครับผมนะส่วนแหวนนะครับแหวน4วงเนี่ย ถ้าเป็นไปได้คือหาแหวนที่มันเพิ่ม critical rate นะครับเพราะว่าบอกแล้วว่า ถ้ามันไม่ crit เนี่ยมันเบานะครับผมเพราะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่เพิ่ม critical rate ก็คือใส่ไป นะส่วนถ้าใครขี้เกียจ drop ครับผมแบบแอดเนี่ยแบบแอดเนี่ยขี้เกียจ drop มาเปิด Magic Shop ครับ แหวนวงนี้ ซื้อมาเลย4วงนะครับแต่ว่า แอดได้แหวนบอสหน้าเมืองไอซ์มาวงหนึ่งก็ซื้อมา3วงพอนะครับแล้วก็ใส่ลงไปเนี่ย ในทีเนี้ยเราจะมี critical rate เนี่ยอยู่ที่ 21% จากแหวนอย่างเดียวนะครับรวมกับ crushing blade รวมกับติดตัวแล้วกลายเป็น 46% เห็นไหมเกือบ 50 แล้ว นะครับ เกือบ 50% แล้ว นี่แหละ แล้วทีนี้คุณเวลไปเรื่อยเลยครับเดี๋ยว เราจะมาเปลี่ยนของอีกทีหนึ่งช่วงเลเวล52นะ ช่วงเลเวล52เนี่ยเราจะใส่เป็น ชุดShadow Titan ได้ครับผม เราจะใส่เป็น Shadow Titan ได้ แต่ถ้าถามว่าพี่ผมไม่ถือ Shadow ได้ไหม ได้เหมือนกัน นะ ไม่ถือ Shadow ก็ได้ แต่ถือ Shadow ดีกว่ายังไง1นะครับ อืดกว่าของในช่วงนั้น ทั้งหมดเลย อืดกว่าของในช่วงนั้นทั้งหมดเลยแล้วก็ ถึงชุดG8 ถือกว่าก็จริงแต่ว่าบอกเลยว่ากว่าเราจะไปหาแบบ หา G8 ตรงสายมีแอมอ่ะ หายาก นะครับ ซึ่งถือกว่า แรงกว่า นะนี่คือของ Shadow แต่ว่า คุณดูราคาของที่ถูกที่สุดนะอยู่ประมาณ M4 อยู่ประมาณที่ 1.5M นะอันนี้สำหรับคนที่แบบ มีงบสักหน่อยแล้วกันนะมีงบสักหน่อยสามารถแบบว่าเสียงบไปกับช่วงต้นเกมได้ก็ ซื้อมาไว้ก็ดีเพราะว่าชิวอ่ะมัน damage มันน้อยนะครับชิวมัน damage มันน้อยถ้าเราสามารถถือของแอมได้ทั้งตัวเนี่ยในช่วงเริ่มต้นเนี่ย มันก็จะทำให้มันเนี่ยทำ quest อะไรได้ไวขึ้นนะครับเพราะว่า จากที่ต้องแทงมอนประมาณ 3-4 C อย่างเงี้ยอาจจะเหลือ2ครั้งอย่างเงี้ยมอนตายแล้วนะครับโอเคเลยนะก็คิดอะไรไม่ออกเลือก skill แอมให้หมดครับผมนะ คิดอะไรไม่ออกเลือกเป็นแอมให้หมดนะเป็นของ Shadow Titan นะครับช่วงเลเวล52ช่วงเลเวล52นะแต่ว่ารองเท้าแพงหน่อยนะครับแต่อันนี้ 500,000 500,000 M3 ซื้อมาแล้วกัน นะครับ ส่วนถ้าใครบอกว่าผมไม่มีตังค์เนี่ย แต่ผมจะไปหาเนี่ยจริงๆแอดไม่ได้นำให้หานะอันนี้แสดงว่ามีคนกดไปแล้วแน่เลยว่ะ อ๋อตังค์ไม่มี โทษลืมนะครับ แอดไม่ได้นำให้หานะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ถ้าเราไม่ได้คิดจะทำ3รูมันไม่ได้ใช้ยาวนะครับผม ส่วน status นะครับผม status เนี่ยเราอัพยังไงนะครับ จริงๆเนี่ยเรากดแนะนำไปเลยนะครับ เรากดแนะนำไปเลยเพื่อให้มันอัพให้เต็มนะครับผม ซึ่ง เวลาเราจะเลื่อนขั้น Battle Style เนี่ยหรือว่า quest ทุกๆที่มัน10เลเวลที่มันให้เราไปตีมอนเนี่ย ถ้า stat ที่มันต้องการสำหรับเลเวล40 อย่างเงี้ยที่มันเขียนนะครับเนี่ย Strength 98 Int 79 Dex 60 เนี่ย ถ้ามันมีไม่พอเนี่ยมันจะทำ quest นั้นไม่ได้นะครับ อันนั้นเรียกว่า quest Battle Style นะครับผม ซึ่งช่วงแรกเนี่ยกดแนะนำไปได้ก่อนเลยนะ แต่ว่าช่วงหลัง นะครับ ช่วงหลังเราต้องอัพเองนะครับ ซึ่ง ถ้าใครไม่ได้จะถือของ Shadow ไทเทนะครับผม แนะนำเลยว่า ให้ไปดูหน้าเพจแอดนะครับ หรือจะดูในคลิปนี้ก็ได้แอดแปะรูปไว้นะครับ นี่คือ basic status ของ ForceShielder นะครับผม Strength นะ386 นะครับ Int 309 นะ Dex 204 นะ อัพแบบนี้ใส่ของได้ทุกชิ้นในเกม นะครับ ใส่ของได้ทุกชิ้นในเกม ที่เป็นของที่ชิวใส่ได้นะ อย่าแบบ ชิวไปใส่โอบนะ ชิวไปถือ อะไรนะ ชิวไปถือคาตานะอย่างเงี้ย ถ้าเป็นอย่างนั้นนะคือถือไม่ได้นะครับผม แต่ว่าเอาจริงๆนะ ไม่แนะนำให้ adapt ไปถือของอย่างอื่น เพราะว่ามันเสีย stack นะครับผม มันเสีย stack จริงๆ ถ้าใครอยากจะดูรูปนี้เวลาแบบไม่ต้องมาเปิดหาคลิปนี้นะครับ แนะนำหน้าเพจนะครับ ไปที่หน้าเพจแอดได้เลยลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม นะครับ อีกสายหนึ่งนะครับ ถ้าใครบอกว่า 52 ผมจะถือ Shadow ครับ 52 ผมจะถือ Shadow นะ ให้ทุกคนมาที่ตลาดกลางครับ กดไปที่ Armor Suit นะ เลือกชุด Shadow ไทเทครับ ของ FS นะ เลือกชุด Shadow ไทเทของ FS นะครับ แล้วก็ เลื่อนไปที่ M ทับ Alt G นะครับ จริงๆเนี่ย ถ้าใครอยากจะแบบ เล่น Craftman เนี่ย Craftman ตัวเนี้ย ถามมาเล่นได้ไหม มันได้ M5 เลือด50 นะครับ ข้อดีของมันคือมันไม่ผูกมัดตัวละครเวลาเราซื้อมา เดี๋ยวแอดซื้อมาให้ดูแล้วกันนะ เนี่ย ข้อดีของมันคือ เวลาเราใส่ไปเนี่ย มันจะไม่ผูกมัดตัวละครครับผม แล้ว เราสามารถเอาไปขายต่อได้นะ ซึ่งแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีคนซื้อหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ถ้าเขาจะเอาไปเล่นเจาะเป็น3รูจริงๆเนี่ยเขาก็จะเล่นเป็น M7 นะครับ อันเนี้ยมันเสีย M ไป2นะครับ มันเสีย M ไป2 boost ได้1ขั้นก็ boost ได้1ขั้นก็จะกลับมาเป็น M6 ก็จะเป็น M6 นะครับ ซึ่ง M ก็ยังน้อยกว่าเล่นของครับม่วงนะครับอันนี้แอดพูดถึงว่าคนเขาจะเล่นของ3รูของ Shadow นะเขาจะไม่นิยมเล่นตัวนี้กันนะครับเขาจะเล่นเป็นอย่างนี้กันเนี่ยอย่างนี้กันนะครับ ซึ่งถ้าใครจะเล่น ชุด Shadow ไปก่อนหรือว่าจะแบบเล่นยาวๆเลยเนี่ย ให้ทุกคนช่วงเลเวล พอเลยสัก30กว่ามาแล้วเนี่ยให้ทุกคนมาดู status ที่เราจะใส่ได้ก่อนเหมือนอย่างยกตัวอย่างเนี่ย เสื้อนะครับ เอาง่ายๆนะแค่เราถือ status เสื้อได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวมือเท้าเนี่ยเราถือของได้ทุกอย่างเลยนะครับผมแค่ถือเสื้อได้นะหัวมือเท้าถือได้หมดเลยยกเว้นว่าของชิ้นนี้จะตีบวกขึ้นนะครับ status ถึงจะเพิ่มขึ้น เราเอาเสื้อเป็นหลักมันจบนะครับ เรามาดูนะเสื้อมันบอกว่ามันต้องการ strength เนี่ย178นะครับ INT 143 DEX 71ให้คุณนับตามนี้เลยนะก่อนที่จะถึงเลเวล52นะครับแต่พอช่วงเลเวล52อ่ะ ระดับ skill เนี่ย ระดับ skill เนี่ยจะเพิ่ม1ขั้นนะครับระดับ skill จะเพิ่ม1ขั้นซึ่งมันทำให้มี status ในการอัพเนี่ยมากขึ้นนะพอเราเลเวล52 53ตรงนั้นนะครับคือเราจะมี status พอที่จะอัพให้มันเป็นอย่างเงี้ย นะครับเพื่อมาถือชุด Shadow นะอันนี้สำหรับคนที่จะถือชุด Shadow แล้วก็ ถามว่าชุด Shadow เนี่ย เราจะถืออะไรนะครับเสื้อมือเท้านะครับเสื้อมือแล้วก็เท้าเนี่ยเราจะถือเป็น M ทั้งหมดนะครับเนี่ยเป็น M ทั้งหมดเดี๋ยวแอดจะซื้อให้ดูเลยนะ แต่สำหรับใครที่มาแบบงบน้อยๆไม่อยากจะซื้อของ พวกนี้ใส่นะครับเนี่ยดูราคานะ200กว่า M 300M อย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องซื้อนะครับแล้วก็เล่นตามปกติที่แอดสอนไปตอนแรกนะ อันนี้นะครับก็ซื้อมานะก็ซื้อมาดูเป็น M นะครับผมมือก็เหมือนกันนะครับมือเองก็ดูเป็น M นะ มือเองก็ดูเป็น M นะครับผม ดูเป็น M นะ เนี่ย M เนี่ย M อย่างเงี้ยอันนี้ 10M ใช่ไหมแต่ว่าเมื่อกี้เห็นมี Craftsman นะครับแอดรู้สึกอยากเล่นแปลกๆว่ะอยากถือ Craftsman <laughs> ไม่รู้ทำไมแต่อยากถือ Craftsman เอ้ยไม่มีเหรอไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยอันนี้เป็น M7 นะครับ M7 10M 10M ซื้อมานะประมาณนี้นะครับผมเนี่ยอันนี้คือตัวอย่างของคนที่เขาจะเล่น3รูนะครับเนี่ย แม็ก 1 M2 นะครับโคตรแรงเลยนะ บอกตรงว่าโคตรแรงนะแต่ว่ามัน บางนะครับแต่ว่า MS เนี่ยมันโกงถึกได้นะเดี๋ยว ไว้ค่อยว่ากันเวลาเราทำของไปแบบไกลๆนะครับส่วนหัว นะครับหัวเนี่ยจริงๆอ่ะแอดจะแนะนำเป็น หัว M ครับผมนะ แอดอยากแนะนำเป็นหัว M ครับ เนี่ยอย่างเงี้ยกำลังดีแต่ว่า ถ้าเกิดคุณจะเล่น3รูนะแนะนำถือหัวคลิ นะครับแนะนำถือหัวคลิอย่างนี้ ทำง่ายกว่าเพราะว่าเราจะถือเป็น rate 8ซึ่ง เราถือเป็น rate 8เนี่ยเราจะทำ max rate 70ได้แต่นี่ค่อยว่ากันนะครับอันนี้เริ่มไปลึกแล้วค่อยว่ากัน นะ ถ้าใครจะแบบจะถือ3รูนะครับ แนะนำถืออย่างนี้ นะครับถือเป็นคาบคลินะครับส่วนถ้าใครบอกว่าผมถือเพื่อ ให้มันไปต่อได้ง่าย M ครับผมซื้อมาเลย 2M นะ ทีนี้เรามาดู status ทั้งหมดนะครับเหมือนที่แอดว่าไหม167นะครับ170นะครับอันนี้บวก1มาแล้วนะ รองเท้าล่ะ รองเท้า156นะครับเห็นไหมว่าไม่มีอันไหนมากกว่าเสื้อเลย นะครับ ไม่มีอันไหนมากกว่าเสื้อเลยนะครับแค่ถือเสื้อได้ถือทุกอย่างได้หมดนะครับส่วนอาวุธ นะครับ อาวุธนี่พูดตามตรงว่าเราจะถือของ Shadow ไม่ได้ครับผมเพราะว่า status ถือเราไม่พอเดี๋ยว ให้ดูนะ status ถือเราไม่พอนะฟอสชิลมันเอา178นะครับซึ่ง เท่ากันใช่ไหมเมื่อกี้ เท่าเนาะ178นะครับ178หรือว่าเท่าหมดวะ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง อ๋อเท่าหมดนะครับ ถ้าเท่าหมดถ้าถือได้ ก็ถือนะแต่ว่าแอดเล่นส่วนใหญ่แอดเล่นตัวใหม่แอดเล่นพวกอาชีพอื่นเนาะแต่ว่าพวกอาชีพอื่นนี่มันถือไม่ได้นะ ถ้าถือได้ก็ถือ Shadow นะครับแต่ถ้าว่าถือไม่ได้นะครับ ถ้าถือไม่ได้จริงๆอาวุธเนี่ยมัน ถ้าไปไทเท มันไม่ค่อยดีแล้วนะครับเราใช้สูตรเดิมได้ก็คือเราไปซื้ออาวุธ จาก ร้านนะครับเดี๋ยวพอเราเลเวลช่วง50กว่าเนี่ยเราจะไปเมืองใหม่ได้เช่นฟอร์ตลูน่านะครับ อาวุธที่อยู่ในฟอร์ตลูน่าเนี่ยก็ประมาณพวก G6 แล้วนะพวก G5 G6 ถือไปก่อนได้เลยครับของที่ drop จากมอนอะไรเนี่ยถือใส่ไปก่อนได้เลยคือเราบอกแล้วว่าช่วงแรกเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องโฟกัสของใส่เลยนะครับแม้แต่ชิ้นเดียวนะ เราไม่จำเป็นจะต้องโฟกัสของใส่เลยนะครับแต่อันนี้ไว้สำหรับ แบบคุณอยากเปย์แล้วกัน นะครับ ผมอยากเปย์ให้มันแรงอ่ะพี่นะไอ้ตั้งแต่ช่วงเริ่มก็ประมาณนี้นะครับผม status อัพยังไงก็ไปดูนะครับส่วนถ้าใครอัพ status เกินไปแล้วนะส่วนถ้าใครอัพ status เกิน อันนี้ไปแล้ว เกินอันนี้ไปแล้ว ถามว่าชิวเนี่ย มันจะเน้นอะไรต่อนะครับ เราอัพ strength นะถ้า INT เรา309แล้ว DEX เรา204แล้วอัพ strength ยาวไปเลยไม่ต้องไปอัพอย่างอื่นนะเพราะว่า ชิวเนี่ย ปิดรูปแบบเพราะว่าชิวเนี่ย strength เนี่ยมันจะได้ status ที่เราต้องการนะครับคือเลือดนะ attack นะครับผม อันนี้คือเรายกตัวอย่างง่ายเลยเลือก attack ส่วน DEX เนี่ยมันจะได้แค่ความแม่นครับผมกับค่าบล็อกนะซึ่ง เราไม่ได้ต้องการอะไรมากขนาดนั้นนะครับเราอัพแค่ใส่ของได้ก็พอส่วน INT เนี่ยเราไม่ใช่สายเวทเราไม่ต้องการอยู่แล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับลง strength อย่างเดียวเลยนะครับผมถ้า INT กับ DEX ถึงตามกำหนดที่เราใส่ของได้แล้วนะครับ โอเคครับนะวันนี้ EP แรกจบเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะรีบเล่นตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะสอนต่อไป เรื่อยๆนะซึ่ง FS เนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดกว่าตัวอื่นแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงถ้าใครตาม FS นะครับ ถ้าใครตาม FS นะครับผม ขอโปรโมทสักนิดน้อยนะครับผม ตอนนี้นะครับ เซิร์ฟทีนะครับวงเล็บเซิร์ฟทีนะใครอยากจะตีบวกไอเทมนะครับบวก15นะตั้งแต่ ขั้นแดงเลยนะครับพวกของซิกนั่นแหละพวกของซิกจนถึงพาราเดียมเลยครับผม ทักเพจแอดมาได้เลยนะครับหรือว่าจะทัก ร้านตีบวกก็ได้ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับผม ไปสอบถามราคาได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าใครแบบ ไม่อยากปั้นตัวละครเองนะครับขี้เกียจปั้นตัวละครเองนะครับก็ทักหาแอดได้ครับผมแต่ขอรับไปเซิร์ฟทีก่อนนะเพราะว่าแอดสามารถรับได้ตั้งแต่เลเวล1จนถึงเลเวล190เลยครับผม นะทักมาเลยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอฝาก นะขอฝากช่องใหม่ นะครับช่องสำรองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับช่องนั้นเนี่ยจะเน้นเป็นสายเวท นะช่องนั้นเนี่ยจะเน้นเป็นสายเวทเพราะว่าแอดโอนของเวท โอนของสายเวทไปอยู่ไอดีนั้นหมดแล้ว นะครับผมแล้วก็แฟนแอดเป็นคนทำ นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ โอเคครับวันนี้ มีเท่านี้ครับผม บ๊ายบายครับทุกคน